สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้มาพบกับผม Mr-Pee อีกแล้วนะครับ วันนี้เราอยู่ในเซิร์ฟ FiveM เป็นเซิร์ฟทดลองของผมเองนะครับผม แล้วก็สำหรับคนที่สงสัยว่าเฮ้ยพี่ยังจูนรถอยู่ไหมนะครับผมก็ยังจูนอยู่ปกตินะ แต่ว่าผมจะจูนให้กับ partner เท่านั้นนะครับหรือพันธมิตรร่วมกันนะ นะครับเซิร์ฟเขาเรียกว่าเซิร์ฟอื่นเนี่ยก็ไม่ได้รับจูนแล้วนะครับ ถ้าใครที่จะมาเป็นพันธมิตรหรือเป็น partner เนี่ยก็ต้องติดต่อนะครับแล้วก็เช็ครายละเอียดกันให้ชัดเจนก่อนนะครับผมโอเค นะครับวันนี้เราจะมาทำอะไร วันนี้เราจะมาแจกเจ้ารถคันนี้ครับ นี่ อ่าสวยไหม คันนี้นะครับเป็นรถ mod นะครับก็เรียกว่าเป็นรถแจกฟรีนะ แต่ว่าผมก็เอามาปรับแต่งเพิ่มเติมอะไรพวกนี้นะครับ mod พวกสปอยเลอร์นะครับ แล้วก็ mod พวกของแต่งนะครับ ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแค่สปอยเลอร์แหละครับ ผม mod เพิ่มมาเติมนิดนึงนะครับ ถ้าใครเอาไปใช้ก็รบกวนให้เครดิตผมนิดนึงนะ ผมก็ขอเครดิตตรงนี้นิดนึงนะครับ พอดี ผมทำตรงนี้ไว้นะครับ นี่ เห็นไหม Mr-Pee จูนรถนะครับผม อ่า ก็จะประมาณนี้นะครับ ถ้าใครออกแบบลายใหม่อะไรใหม่ก็ให้เครดิตผมนิดนึงนะครับผม ถ้ายังไง นะครับ อ่า สมมุติว่าผมไปเจอนะ อันนี้คือไม่ได้ไม่ได้ขู่นะครับ แต่ก็คือถ้าสมมติว่าผมไปเจอว่า เอ้ย เอารถไปใช้แล้วไม่ให้เครดิตอะไรเงี้ย ก็ คราวหน้าผมอาจจะไม่ได้แจกให้บ่อยๆอย่างนี้นะครับ ก็อาจจะไม่ค่อยมีโอกาสมาแจกให้เยอะๆอย่างนี้นะ เดี๋ยวผมจะมาแจกให้อีกเรื่อยๆนะครับ ถ้าใครที่แบบว่าอยากได้รถคันไหนอะไรเงี้ยนะครับ ก็รบกวนให้เครดิตผมนิดนึงนะครับผม ก็ยังไงก็ขอบคุณนะครับผม โอเคนะครับ ผมก็เอาคันนี้นะครับมาตกแต่งนะครับ mod ลายนะครับ mod สปอยเขาเรียกสปอยเลอร์นะครับ นิดๆหน่อยๆนะครับ แล้วก็จูนนะครับ ผมก็เน้นไปทางเรื่องจูนเลยครับ คันนี้จูนไว้แบบขับดีมากเลยนะครับ อ่า ก็พูดเยอะแล้วมา เดี๋ยวเรามาขับขี่กันนิดนึงนะครับ แล้วก็ถ้าใครที่อยากจะได้เอาคันนี้นะครับ ไปเล่นเขาเรียก <laughs> ไปหรอไปลิ้นพัน จะไปเล่นใน FiveM นะครับ หรือไปลงใน FiveM เนี่ย คันนี้ก็คือ สามารถเอาไปเขาเรียกไปแตกไฟล์และใช้ได้เลยนะครับ แต่ถ้าใครที่อยากจะเอาไปลงในเซิร์ฟออฟไลน์เนี่ย เดี๋ยวผมต้องทำเป็นตัวออฟไลน์ไว้ให้ เป็นตัว mod สำเร็จรูปไว้ให้นะครับ ก็คือต้องขอแยกนะ อันนี้เดี๋ยวผมไม่ได้ลงไว้ครับ ก็สำหรับคนที่ลงเป็นออฟไลน์เนี่ย ต้องมาขอส่วนตัวนะครับผม อ่า ก็เดี๋ยวผมจะอัพเป็นไฟล์แยกไว้ให้นะครับ เพราะว่าไฟล์นั้นจะ อ่าเขาเรียกเป็นไฟล์แพ็คนะ นะครับผม แต่ถ้าใครอยากได้เป็นแบบว่า FiveM เนี่ยก็ดาวน์โหลดไฟล์ไปใช้ได้เลยนะครับ แล้วก็มีเวลาจำกัดในการดาวน์โหลดด้วยนะ ลืมบอกนะครับผม อ่า ก็ ลองดู อันนี้แรงนะ ผมบอกเลยว่าวิ่งถึง สามร้อย เลยนะครับผม และเรื่องเลี้ยวนะครับ ก็คือเลี้ยวคมๆนะ ก็ตัวรถจะโยกนิดนึงนะครับ เพราะว่าผมจูนให้มันเป็นเขาเรียกเซตค่า rebound ของโช้คเนี่ย ไว้แบบอันนี้นิดนึง ถามว่าเลี้ยวพลิกไหมก็พลิกไม่พลิกนะ ก็คือในโยกแบบเนี้ยไม่เห็นมันไม่พลิกเลยเห็นปะ แล้วก็ไซเรนนะครับ ไซเรนใช้งานได้ปกติเออไซเรนก็จะประมาณนี้ นะครับ ก็จริงๆไซเรนมันจะเป็นสีแดงนะครับแต่ว่าผมลง mod ReShade ภาพไว้นะฮะมันก็จะออกเป็นแบบแดงๆเหลืองๆนะ <laughs> ก็จะประมาณนั้น นะก็จะประมาณนี้นะครับ ก็จะประมาณนี้เอ ปุ๊บเขินมาโอ้โห เข้ามาในเมืองก็ frame rate ตกนิดนึงนะครับ กราฟิกนะครับพวกอ่าพ็อปต่างๆมันเยอะนิดนึง โอเคนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับถ้าใครชอบนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด subscribe นะครับผมแล้วเดี๋ยวมีรถคันไหนนะครับมาแจกเรื่อยๆนะครับคิดว่าเดี๋ยวจะมาแจกอีกเรื่อยๆนะครับผม ก็ยังไงก็รบกวนขอเครดิตให้ผมนิดนึงนะครับก็ประมาณนั้นนะครับส่วนใหญ่นะครับผมจะแจกรถให้กับ partner เท่านั้นนะครับก็วันนี้อ่าเป็นสิทธิพิเศษนะครับก็มาแจกให้ท่านผู้ชมนะครับคนดูด้วยนะครับผม ก็ประมาณนั้นครับโอเควันนี้ก็คงไม่มีอะไรมากมายนะครับวันนี้ก็คงจะขอตัวลาไปเพียงแค่นี้นะครับถ้าหากว่าชอบหรือสนใจยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยละกันครับวันนี้ก็ขอตัวลาครับสวัสดีครับ